เหมือนจะยังคงเส้นคงวานะครับความใหญ่ของทมิฬดำแก โอ้โหแกเดินไม่หยุดนะครับดูลูกโต้สวยๆมีมาเรื่อยๆนะครับ
ศึกวันสดุดีวีรชนค่ายบาง
แม่แต่ความใหญ่ก็เปิดปิดโอกาสต่อเนื่อง
บ้านบางระจันเพชรยินดีต้านภัยใหญ่
ปลายยกที่สี่แล้วครับ
ณเวทีสนามมวยชั่วคราวอนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจัน
ไม่เป็นไร
อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับท่านครับ
หมดยกที่สี่
เป็นยก การให้น้ำก่อนนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับผม โค้ชให้น้ำไปก็สอนไปด้วยนะครับชั้นเชิงในการ แก้มวยทางมวยกันนะครับ
อย่าลืมวันศุกร์ที่เจ็ด เพชรพนมกับราชบุตรนะครับนะอดีตแชมเปี้ยนราชดำเนินเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมกันหรือสอสละชีพ
ระหว่างวันที่สี่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กลับมาภาคที่สองกับราชบุตรนุ้ยสี่มุมเมือง
ณเวทีชั่วคราว
นะครับนะแล้วมาดูชูวิเล็กป้องกันตำแหน่งกับติงลี่สวนปีกไม้แบบมีเดิมพัน
อนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนี่คือเวทีนะครับเวทีการชก
มังกร โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ยอดดาวรุ่งเจอกับเพชรรัตนภูมิลูกเจ้าพ่อกุมกันปิดท้ายด้วยสแตม โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ชนสายลมสวนอาปีกไม้นี่คือคู่มวยเรียกน้ำย่อยวันที่เจ็ด
ครับ
ที่หน้าพระลานสระบุรี
ส่วนสนามแห่งนี้นี่คู่ต่อไปจะเป็นน้าตาเพชรกับ กึกก้องนะครับแล้วก็มาเป็น
น่าจะเป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับยกนี้เป็นยกสุดท้าย
กองทัพกับลูแปง นะครับแล้วก็ติดตามไปด้วยฉลามขาวกับแสงอาทิตย์
เรามาดูกันว่า ฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนหรือ
คู่ที่เก้าจะเป็นตีเพชรกับสิบหมื่นครับ
ถ้าถามหารายการวันที่เจ็ดก็
ชนะน็อก นะครับ
ไม่มีนะครับเพราะว่าประกบ กระทันหัน
ต่อยด้วย
ประกบตะกี้นี่เอง
นะครับ
อีกสองวันชกเลยนะครับแล้วก็ใครมีมวยใหม่เอาไปเปรียบ
ไม่มีใครยอมใครนะครับผม
วันที่เจ็ดศุกร์นี้เอาไปเปรียบที่วัดโชตินารามหน้าพระลาน
ไม่มีใครยอมใคร
สระบุรี บนเวทีก็ถึงยกสุดท้ายแล้วครับนะโอ้ช้าไปหรือเปล่าเพชรเสมา โดนเข้ามาถึงก็หงายท้องเหมือนกันทมิฬดำเอาขวาไปอีกแล้ว โอ้นะครับเสียดายสักนิดหนึ่งเกมเกิดผิดเกมไปหน่อย แต่ที่ผ่านมาเจ้าทมิฬไม่เปิดโอกาสพอก่อนหน่อยเดียวเพชรเสมามาเป็นชุดๆเหมือนกัน เอาจะทำได้ไหมเพชรเสมา
นี่คนเป่านกหวีดเอ้คนเป่า ปี่พาทย์เพลงนะครับนี่มวยคู่คู่ต่อไปใช่ไหมลูก นักมวยคู่ต่อไป
มาเรื่อยๆนะครับความสวยงามของอาวุธนี่อยู่
ดูอยู่นะครับผม
เล็กก็จริงนะครับแต่เต็มไปด้วยความสวยงามแต่แต่พอกอดกันนี่สิครับนะความใหญ่มันบดบังหมดเลย
ข้างบนนี้กำลังเตรียมเวทีการชก นี่คือโค้ช โค้ชนะครับ
ปลายยกที่ห้า มีเร่งก็กลัว แข้งขวากลับมาเรื่อยนะครับโอ้โห
เอาละครับ
นี่นะครับนะ ถามว่ามวยไทยทำไมไก่เดือย
เดี๋ยวใครจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับเดี๋ยวกรรมการจะชูมือครับ
เหมือนกันแล้วครับไก่ต้องจับช่าง จับอกให้อยู่นะบังเอิญมวยไทยไม่มีการจับอกมันก็เป็นแบบนี้นะครับนะ
หมดยกครับ
แม่สนุกพอสมควรแล้วครับหมดยกที่ห้า เดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมไปคะแนน กรรมการรวมไปคะแนนแล้วหันไปชูมือให้ฝ่าย น้ำเงินนะครับให้เป็นฝ่ายรับการชูมือไป
น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ โอเคครับ